พันห้าร้อยหกสิบแปด นี่นะ เจ้าชะตาถือว่ายังมีเรื่องต้องคิดเครียดหลายเรื่องนะ มีเรื่องราวปกปิด หรือเรื่องเงินเงินทองทองที่มาจากอบายมุขหรืออะไร หรือเงินที่ปกปิด หรือความรักที่ปกปิด หรือความคิดที่จะต้องแบบแก้ไขปัญหาน่ะ นะคะ เอ่อ หมั่นสวดมนต์ก็ดีนะคะ แต่ว่าดวงชะตาของชาวมะโรงเนี่ย งูใหญ่เนี่ย เทวดาผู้ชายธาตุทองเนี่ย นะ ถือว่าถึงแม้ว่าเจ้าชะตาคุณจะเป็นแบบเนี้ย แต่ดวงชะตาของคุณน่ะดีมากเลย ในครึ่งปีแรกคุณจะหางานคุณก็ได้งาน โชคคุณก็เข้ามาเต็มๆนะ นะ ตั้งแต่มกรามามกรากุมภามีนาไม่เท่าไหร่ เมษาพฤษภานี่รวยรวยรวย นะ งานก็ได้ช่วงนี้ลงทุนกิจการก็ได้ช่วงนี้ แต่มิถุนาเนี่ยอาจจะมีทางเลือกหรืออาจจะมีปัญหาอยู่บ้างในมิถุนา นะ เอ่อ เดือนที่กล่าวอาจจะบวกลบบ้างนะคะ นะ แล้วก็ครึ่งปีหลังคุณก็มีโอกาสได้งานงานถึงต่างประเทศเนี่ย นะคะ มีโอกาสติดต่อกับชาวต่างชาติ หรือมีโอกาสได้ ทำงานถึงต่างประเทศ มีโอกาสได้เดินทาง สิ่งที่ต้องระมัดระวังหน่อยครึ่งปีหลังอาจจะเรื่องการทะเลาะขัดแย้งถึงขั้นเจ็บเนื้อเจ็บตัว นะ หรือทะเลาะวิวาท หรือพวกเจ็บเนื้อเจ็บตัว หรือ เอ่อควบคุมอารมณ์ให้ได้นะคะ นะ นะ อย่างว่าละมันมีอะไรดีๆ มันก็มี มันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ การงาน การเงินก็เหมือนกันจะมีโชคในช่วงครึ่งปีแรกครึ่งปีหลัง นะคะ นะคะ แน่นอนโชคเข้ามาเงินเข้ามาใครไปสอบมีโอกาสได้นะปีหน้าชาวมะโรงอ่ะบอกได้เลย โดยเฉพาะครึ่งปีแรก ครึ่งปีหลังก็มีโอกาสเหมือนกัน คนที่จะไปทำงานต่างประเทศก็มีโอกาสได้ นะ ปัญหาหน่อยก็มิถุนา ธันวา ตุลาเนี่ยนะ บางท่านอาจจะเลือกงานหรือว่าออกจากงานหรือจบงาน แต่ก็มีโอกาสหางานได้ นะคะ ความรักเป็นรักต่างวัยนะ ตกหลุมรักแน่นอน ปีหน้าคุณมีความรักเข้ามาอย่างแน่นอน อาจจะเป็นรักต่างวัย นะ จะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ มาจากทางไกลก็ได้นะคะ นะคะ รวยด้วยนะ บอกได้เลย แล้วคนที่พร้อมอยากมีบุตรมีแน่นอน นะ ลูกคนนี้เข้ามานี่จะนำโชคให้กับคุณนะ บอกได้เลย ถ้าใครพร้อมที่จะมีลูกใครไม่พร้อมคุณต้องควบคุมนะ เข้ามาแล้วนะ บอกได้เลยเนี่ย นะ ลูกคนนี้จะดีมากจะนำเงินนำโชค อ่า นะคะ อ่า จะนำความร่ำรวยมาให้คุณลูกคนนี้นะคะ ถ้าใครอยากมี ในครึ่งปีแรกดีมากๆชาวมะโรง ครึ่งปีหลังก็เหมือนกัน ครึ่งปีหลังเนี่ย อาจจะพบรักกับชาวต่างชาติหรือมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือคนที่อยู่ไกลไกลต่างประเทศเนี่ยเจอแน่นอนความรักนะ นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพก็อย่างที่บอกอ่ะ อาจจะเป็นความเครียดคิดมาก วิตกกังวลนะอย่าไปคิดมากเกี่ยวกับสมองปวดหัวบ่อยๆ ก็ได้ เออเพราะว่ากดดันจากคนรอบข้างบุตรบริวารก็ยังสร้างปัญหานะ ญาติพี่น้องก็เหมือนกันชาวมะโรงเนี่ยอย่างว่ามันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เนี่ยนะคะ ความสุขก็อยู่ที่ได้ทำโน่นทำนี่อยู่เรื่อยๆนะไม่หยุดนิ่งนะชาวมะโรงอ่ะถูกมองว่าเป็นคนที่เก่งมาก คนอื่นเขามองเขาโยมอ่าเขาชื่นชมในลักษณะที่เป็นคนที่เก่งมีความสามารถในช่วงนี้นะปีหน้าก็เหมือนกันไปสอบดีได้แน่นอนหางานก็ได้ นะ แต่สิ่งที่กังวลของชาวมะโรงก็คืออีกอย่างนึงก็คือ เมื่อไหร่จะรวยเมื่อไหร่จะมีเงินอ่าประมาณนั้น อ่าเมื่อไหร่จะผอมบางคนมีรูปร่างอ้วนผอมอ้วนนะ บางคนมีรูปร่างแบบ ไม่อ้วนแต่กังวลเรื่องร่างกายตัวเองอ่ะอย่าไปกังวลมันขอให้เราสุขภาพดีก็พอ นะคะนั่นแหละจะไปกังวลในลักษณะแบบนั้นซึ่งมันไม่ใช่นะคะ อืมประมาณนั้นนะคะ อืม แน่นอนนะ คนจะสอบเนี่ย โดยเฉพาะคนที่จะไปสอบเนี่ยขอเน้นอีกนิดนึงครึ่งปีแรกแน่นอนพฤษมกราคมกุมภาพันธ์มีนาพฤษภาเนี่ยนะ การงานโดดเด่นเงินรวยสอบได้สอบราชการทำงาน ดี นะแต่จริงๆเดือนอื่นๆก็ดีหรอกแต่เดือนนี้เน้นหน่อยนึงนะคะ ได้เงินจากงานด้วยงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานกลางคืนงาน อบายมุขงาน เงินที่มาจากพวกนี้ด้วยส่วนหนึ่งเงินที่มาจากโชคด้วยส่วนหนึ่งนะ นะคะถือว่าดีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะชาวปีมะโรงเนี่ยโดยเฉพาะมะโรงที่มันเป็นมังกรเนี่ยมะโรงราศีมังกรเนี่ยจะดีมากมะโรงอื่นๆก็ดีเหมือนกันนะทั้งนี้ครั้งนั้นขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนนะคะเรื่องโชคลาภเนี่ย นะคะเรื่องโชคลาภเนี่ย นะคะ มันแล้วแต่ดวงคนมันทำบุญมาไม่เท่ากันเพราะนั้นไปทำบุญส่งเสริมดวงชะตาตัวเองนะคะ โชคเข้ามาอย่างเต็มๆเลยนะครึ่งปีแรกเนี่ยบางท่านเริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้วเนี่ย มีมาแล้วแต่จริงๆแล้วปลายในช่วงปีนี้ยังไม่เท่าไหร่หรอกนะ ปีหน้านี่แน่นอน นะบอกได้เลย <laughs> ปีหน้าครึ่งปีแรกนี่รวยรวยรวยเลยนะ คุณได้ไพ่ที่ดีมากแล้ว พระแม่โพธิ์ศพด้วยเงินทองเป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะของไพ่พรหมยานเนี่ยคือความร่ำรวยนะเป็นไพ่สรุปด้วยนะ อ่าแน่นอนคุณจะโชคดีทุกเรื่องเลยงานเงินความรัก อ่างานเงินความรักโชคลาภลูก อ่าคนที่พร้อมมีลูกก็จะมี อ่า คุณจะ ดีในปีหกแปดเนี่ย ในเรื่องของการเงิน เนี่ยนี่หนำซ้ำยังขึ้นราชาโชคอีก อ่าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ไพ่ของเงินเงินทองทองร่ำรวยนะเห็นไหมไพ่ของสิ่งดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยนะคะราชาโชคพระพิฆเนศเนี่ยนอนบนบนกองเงินกองทองเลยแหละแต่ว่าสิ่งที่จะเตือนก็คือหนึ่งอารมณ์เนี่ยอย่าวิ่งเข้าชนปัญหาหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงใครจะว่าเราไม่เก่งก็ช่างจริงๆชาวมังกรเอ้ยชาวปีมะโรงเนี่ยเป็นคนที่เก่งมาก นะคะ นะ แต่ อย่าไปคือขอให้มีสตินะคะบางเรื่องอย่าเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือนะ ปีหน้าชาวมังกรเอ้ยชาวมะโรงเนี่ยอย่าเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือ นะคะบอกได้เลย นะแล้วทางเลือกต่างๆของคุณเนี่ยตัดสินใจดีๆนี่แหละมันก็มีบ้าง อย่างการเงินมามาเยอะๆเงินรวยรวยรวยแต่คุณก็ออกเยอะ อย่างน้อยมันก็มีเข้ามาสะสางให้เราอ่ะกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นบางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่อ่า ก็ได้เงินมาก็ไปสะสางติดต่อธุรกรรมการเงินก็ประสบความสำเร็จอยู่นะลืมบอกไป นะคะสำหรับคนที่อยากไปดูคลิปยาวก็ไปดูได้นะอันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคลิปยาวก็ทำให้อยู่นะคะ นะคะ สำหรับชาวมังเออสำหรับปีมะโรง งูใหญ่นะเป็นเทวดาผู้ชายนะมาแล้วนะโชคลาภ นะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆน่ะนะ อย่าเอาพิมพ์เสนไปแลกเกลือชาวมาปีมะโรงนะเพราะว่าทุกอย่างกำลังไปได้ดีเนี่ยคุณอย่าไปลุยกับมันกับคนที่ไม่ควรจะไปมีปัญหา นะคะ แล้วทุกอย่างจะดีมันทำบุญสวดมนต์นะคะสำหรับความเชื่อนะคะทำแล้วมันดีทำไปเถอะ นะแผ่เมตตา สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา ให้สรรพสัตว์ แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะจะได้มีความสุขมากๆนี่เจ้าชะตามันมีเรื่องราวคิดหลายเรื่องอยู่แต่ดวงชะตากำลังมาดี นะคะก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวมะโรงพูดยาวไปป่ะเนี่ยโอ้ นะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ